نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ย ถ้าสำหรับใครที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆมัสยิดเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงอาซานวันละห้าครั้งวันละห้าครั้ง ถ้ามัสยิดนั้นเนี่ยเป็นมัสยิดที่ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของแต่ละคนที่อยู่ในมัสยิด มุอัซซินก็ทำหน้าที่อาซานเมื่อเข้าเวลาทำหน้าที่อาซานทุกวัน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยห้าเวลา คนที่ได้ยินเสียงอาซานอัลลอฮ์พี่น้องนับว่าเป็นริซกีที่ ยิ่งใหญ่มาก ริซกีแปลว่าความดีนะ ริซกีไม่ใช่เงินทองอย่างเดียวอายุ ที่อัลลอฮ์ให้มามากๆเนี่ยก็เป็นริซกีแขนที่ยกได้เนี่ยเรี่ยวแรงมีอยู่เนี่ยเป็นริซกีตาที่มองเห็นเป็นริซกีปากที่พูดได้เป็นริซกี บ้านอยู่ใกล้ๆมัสยิดอัลลอฮ์อัลลอฮ์โปรดปรานมากๆอยู่ระแวกมัสยิดที่ได้ยินเสียงอาซานวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลานี่นะเป็นความโปรดปรานเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ที่เราควรจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆอ่ะวันนี้จะสื่ออะไร วันนี้ให้พี่น้องมาคิดนะเสียงอาซานที่ดังขึ้นทุกเวลาทุกวักตูแล้วก็ทุกวันเนี่ยนะ เป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่มากถ้าเราสนใจ สนใจยังไงล่ะสนใจในการตอบรับอาซาน อัลลอฮ์ ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่ง เปิด เปิดเพลงเพราะๆอัลลอฮ์เราฟังเหลือเกินกระดิกขาตามฟังเป็นชั่วโมงมีแต่บาปเพิ่มขึ้นในบัญชี อ้าว ไม่ต้องไม่ต้องเสียงเพลงที่มันฮาราม อ้าวเสียงใครก็ตามแต่ที่เขาพูดแล้วได้แง่คิดได้ความเข้าใจที่ดีได้กำลังใจที่ดี เอาก็เป็นเนียมัตที่ที่ยังน้อยนิดที่มันไม่ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับการได้ยินเสียงอาซานแล้วตอบรับการอาซาน เพราะในการตอบรับอาซานเนี่ยเราทำกันถึงวันละห้าครั้ง เหมือนกับการละหมาดเลยเราละหมาดวันละห้าครั้งวันละได้ยินเสียงอาซานปั๊บตอบรับอาซานวันละห้าครั้งเนี่ยอัลลอฮุอักบัร แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็ห่างกัน สมมุติว่าช่วงเวลาซูฮรีกับอัสรี ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆตั้งแต่อัสรีมาถึงมักริบเอาสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณมักริบถึงอิชาเอาสองชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆประมาณอิชามาถึงซุโบฮ์โอ้ยาวเลยเป็นสิบชั่วโมง ระหว่างนั้นเนี่ย ถ้าในตอนรับอาซานเราทำดีๆด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์มินกอลบิฮีนะกล่าวจากใจเลยนะรับอาซานจากใจเลยนะ ตายไปในช่วงระหว่างนั้นระหว่างอาซานมักริบถึงอิชาถ้าตายตอนนั้นอัลลอฮ์ให้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนอ้าวหลังอิชาไปถึงซุโบฮ์ยาวหน่อยถ้ากล่าวรับอาซานด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์รับแล้วก็อยู่ในเวลานั้นไปจนกระทั่งถึงซุโบฮ์ถ้าตายในช่วงเวลานั้นอัลลอฮ์ให้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนพี่น้องอัลลอฮุอักบัร มาอ่านหะดีษบทหนึ่งที่บันทึกโดยมุสลิม รายงานจากท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับอิซากอลัลมุอัซซิน เมื่อมุอัซซินคนอาซานเรียกว่ามุอัซซิน มีคนบางคนถามว่าอาจารย์ให้ลูกชื่อมุอัซซินได้ไหมเอาเลยเชิญ แปลว่าอะไรออกเป็นคนอาซาน เลยชอบเลย เพราะเขาเรียนรู้มาว่าอาซานเนี่ยอัลลอฮ์ได้ผลประโยชน์เยอะเหลือเกินได้ผลบุญเยอะเหลือเกินคนน่าทำหน้าที่อาซานนี่นะถ้าทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์วันนั้นเนี่ยในการอาซานของเขาใครไปละหมาดกี่คนก็ตามอัลลอฮ์บันทึกผลบุญทุกคนให้แก่ผู้อาซานด้วยอัลลอฮ์นี่นี่แค่อย่างเดียวนะ ยังมีอีกหลายรายงานหะดีษที่ว่าเสียงอาซานของใครก็ตามที่อาซานในเวลาละหมาดนั้น ไปถึงก้อนหินไปถึงต้นไม้ไปถึงสิงสาราสัตว์ไปถึงทุกอย่างที่อยู่บริเวณนั้นเสียงของเขาไปถึงนะ จำนวนเท่าๆนั้นนะอัลลอฮ์บันทึกความดีให้แก่คนอาซาน อัลลอฮุอักบัร ก้อนหิน สิงสาราสัตว์ ไส้เดือนแมลงสาบต่างๆที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตอยู่บริเวณนั้นเนี่ยกี่อย่างกี่ชนิดและอัลลอฮ์บันทึกความดีให้แก่คนอาซานเท่าเท่ากับสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขาที่เสียงของเขาไปถึง อัลลอฮ์เดี๋ยววันหลังจะคุยเรื่องนี้ด้วยเอาวันนี้เอาตรงนี้ก่อน คนที่อยู่บริเวณมัสยิดอยู่รอบๆมัสยิดได้ริงได้ยินเสียงอาซานทุกวันเนี่ยทำอย่างนี้นะกล่าวตอบรับอาซานเพราะท่านนบีสอนว่าเมื่อมุอัซซิน กล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อาซานอย่างนี้เราก็กล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ทุกถ้อยคำเนี่ยกล่าวเหมือนกับคนที่ กล่าวอาซานเลย ยกเว้นสองประโยคสองประโยคมีอะไรอ่ะ อ้าวเรื่อยไปก่อน มุอัซซินกล่าวว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คนได้ยินก็กล่าวอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุอัซซินกล่าวว่า อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เราก็กล่าวอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ พอมุอัซซินกล่าวอย่างนี้ฮัยยะอัลศอลาห์ จงมาสู่การละหมาดกันเถิดเราก็กล่าวคำว่าลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาไม่มีพลังอำนาจใดๆ ที่จะมีความเหนือชั้นที่จะมากไปกว่าพลังอำนาจของอัลลอฮ์ ที่จะเอาชนะเหนือกว่าพลังอำนาจของอัลลอฮ์ไม่มีเรากล่าวยืนยันอย่างนี้ ฮัยยะอะลัลฟะลามาเถอะมาสู่ชัยชนะมาละหมาดเถอะจะประสบความสำเร็จจะประสบชัยชนะในวันอาคิเราะห์ มุอัซซินเขาประกาศเชิญชวนอย่างนี้เราก็กล่าวลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ หลังจากนั้นมุอัซซินก็อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเราก็อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรพอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็กล่าวแบบนี้แหละ มินกอลบิฮีคนกล่าวรับอาซานเนี่ยนะรวมทั้งผู้อาซานด้วย เพราะความหมายในช่วงนี้ ครอบคลุมทั้งคนกล่าวอาซานและก็คนกล่าวตอบรับอาซานเลยนะพี่น้องมินกอลบิฮีถ้ากล่าวด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์มาจากใจอันบริสุทธิ์เลยตั้งใจ อุลามะจึงบอกว่า เวลาได้ยินเสียงอาซานนะภารกิจต่างๆทั้งหมดนะหยุดก่อน นะ ล้างห้องน้ำอยู่หยุดก่อนล้างชามอยู่หยุดก่อนซักผ้าอยู่หยุดก่อนรีดผ้าอยู่เนี่ยหยุดก่อนได้ไหมตั้งใจอัลลอฮ์ ประมาณสามนาที อายาวๆเนี่ยสี่นาทีบางที่อาซานแบบ ไม่ต้องเอื้อนมากนะก็สองนาทีจบแล้วอาซาน ตั้งใจตรงนั้นสักห้านาที ตั้งใจรับอาซานด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ถ้าได้รู้ความหมายด้วยนะอัลลอฮุอักบัร ยิ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีงามอย่างยิ่งรู้ความหมายด้วยนะ เช่นอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ้งใจแล้ว อัลลอฮ์ใหญ่กว่านะอัลลอฮ์งั้นรีดผ้ากองไว้ก่อน อัลลอฮ์ใหญ่ที่สุดนะอ๋อล้างชามหยุดก่อน อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะทีวีปิดได้ไหมปิดก่อน เอายกเว้น ช่องที่กำลังอาซานอย่าไปปิดนะเดี๋ยวรับอาซานไม่ได้ ทุกอย่างอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะหยุดภารกิจต่างๆเอาไว้ทั้งหมดเลยที่หยุดได้นะไอ้ที่หยุดไม่ได้อย่าหยุดนะขับเครื่องบินอยู่อย่าหยุด ขับรถอยู่ก็ขับต่อไปรับอาซานไปไม่ต้องหยุด ไอ้ที่หยุดได้นี่หยุด หมอผ่าตัดสมองแก่ผู้ป่วยในห้องผ่าตัดอ่าไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดหยุดเดี๋ยวยุ่ง อ้าว ดูต่อไอ้ที่หยุดได้หยุดนะอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ ไม่มีพลังอำนาจใดๆที่จะเหนือไปกว่าพลังอำนาจของอัลลอฮ์เราพยายามเรียนรู้ความหมายด้วยอาซานและก็การรับอาซานเนี่ยความหมายเป็นยังไงพยายามมานั่งอ่านพอกล่าวตอบรับพับเนี่ยใจเราจะซึ้งไปตามที่เรารู้ความหมายจริงๆเนี่ยพี่น้อง แต่ถ้าเกิดเรากล่าวไปอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้รู้ความหมายเลยเนี่ยเอาละความดีอาจจะได้รับแต่ความซึ้งใจความรู้สึกประทับใจความรู้สึกอบอุ่นใจเนี่ยมันมันเกิดขึ้นยาก เกิดขึ้นยากเหมือนคนบางคน อ่านฟาติฮะห์มาตั้งเท่าไหร่อ่ะ ตั้งแต่อาเกนบาลิก อายุสิบสามปีสิบสี่ปีเรื่อยไปจนทั้งอายุหกสิบปียังไม่รู้เลยว่าฟาติฮะห์เนี่ยมันแปลว่าอะไรก็อ่านไป ความซึ้งใจมันมีน้อย บางคนอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกอัลลอฮ์มันซึ้งใจอัลลอฮ์เป็นเจ้าโลกอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราทุกอย่างความดีต่างๆกลับคืนไปสู่พระองค์ทั้งหมดเลย มันซึ้งใจใช่ไหมอาซานนี่ก็เช่นเดียวกัน มินกอลบิฮีถ้ากล่าวด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ดะคอลัลญันนะห์ ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร กล่าวด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทั้งผู้อาซานและก็ผู้ตอบรับอาซานด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ได้เข้าสวรรค์ เราก็มาดูในความเป็นจริงอ๋ออาซานวันหนึ่งนะห้าครั้ง คนกล่าวอาซานกล่าวคนรับอาซานก็รับอาซาน แล้วก็ได้ได้ได้มีการกล่าวตรงนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยความตั้งใจอย่างแท้จริงพี่น้อง อ่ะ ไปตายระหว่าง ซุฮรีกับอัสรีอ๋อได้กล่าวแล้วได้รับอาซานแล้วด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นั่นแหละอินชาอัลลอฮ์การตอบรับอาซานของเราเป็นเหตุให้ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ เอามาตายตอนระหว่างหลังอิชา นะแต่เผอิญได้รับอาซานแล้ว คนป่วยอาจจะไม่ได้กล่าวแต่ว่าคนที่ขับรถอยู่บางทีไปเกิดอุบัติเหตุระหว่าง อิชากับซูโบเนี่ยตอนสักสี่ทุ่มแต่ว่าตอนอิชาได้กล่าวรับอาซานแล้วอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์จะเมตตาให้ได้เข้าสวรรค์ อย่าปล่อยปละละเลยนะพี่น้องเรื่องแบบนี้เนี่ยที่เอามาพูดคุยกันในวันนี้ อยากจะบอกกับพี่น้องว่าเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์เป็นริสกีที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเป็นความเมตตาที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ในฐานะที่บ้านของเราเนี่ยอยู่ระแวกมัสยิด ที่ได้ยินเสียงอาซานวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา เอาไม่ได้อยู่ใกล้มัสยิดไม่เป็นอะไร เพราะว่า ท่านนบีบอกเอาไว้นะครับว่า มุอัซซินกล่าวอย่างนี้คนตอบรับอาซานก็กล่าวแบบนี้ จากทีวีเนี่ยก็สามารถเข้าอยู่ในความหมายของหะดีษนี้ด้วย ในทีวีอาซานนะครับเราอยู่ในบริเวณที่ว่าเข้าเวลาอาซานแล้วเอารับอาซานเหมือนดังที่มุอัซซินเขากล่าวในทีวีนั่นแหละได้เหมือนกันอินชาอัลลอฮ์ความโปรดปรานตรงนี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับ จะให้จะให้แก่เขาเนี่ย พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะ ทุกเรื่องที่นบีสอนเอาไว้นับว่าเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์มากเหลือเกินให้เราสนใจ บางคนบอกอัลลอฮ์แค่ตอบรับอาซาน งานจะไปยิ่งใหญ่ขนาดไหนพี่น้องหารู้ไหมว่าแค่ตอบรับอาซานนี่แหละมินกอลบีฮีถ้าทำจากหัวใจอันบริสุทธิ์ ทำจากหัวใจที่อิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยดัคลัลญันนะห์ ใหญ่ไหม คำว่าดัคลัลญันนะห์ ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์นะใหญ่ไหม ยังไม่ยิ่งใหญ่พอเลยในการที่เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ยังใหญ่ไม่พอเลยพี่น้อง หนทางตรงนี้ แต่ละเรื่องแต่ละหะดีษ แต่ละภารกิจที่ท่านนบีนำมาบอกกับเราจำเอาไว้นะสนใจ เห็นไหมเก็บหนามออกจากทาง เก็บอันตรายออกจากทางได้เข้าสวรรค์ ตักน้ำให้แก่สุนัขกินได้เข้าสวรรค์ไอ้สิ่งแบบเนี้ยที่ว่าเน้นย้ำกันเนี่ยนะความดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยคน บางทีถูกชัยฏอนหลอกเฮ้ยเรื่องเล็กน้อย เดี๋ยวไปบริจาคดีกว่า สองพัน สามพัน ใหญ่กว่านี้ ไอ้เล็กๆน้อยๆที่ท่านนบีบอกว่าได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนจึงถูกปล่อยปละละเลยออกไปจากผู้ศรัทธาจำนวนไม่ใช่น้อย วันนี้เราเอาใหม่ พอรู้เรื่องนี้แล้วอ๋อเสียงอาซานตอบรับดีที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นริสกีเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่อัลลอฮ์ให้เราได้มีโอกาสตอบรับอาซาน ผู้อาซานก็ต้องเข้าใจนะอัลลอฮ์ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ความดีต่างๆมากมายเหลือเกินรวมทั้งความดีตรงนี้จากหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ด้วย นะเอา พาชีวิตมาสู่การ ปฏิบัติในเรื่องนี้ต่อไปนี้ได้ยินเสียงอาซานนะพี่น้อง ตั้งใจ หยุดภารกิจซะก่อนตอบรับอาซานตามมุอัซซินที่ได้กล่าวทั้งหมดยกเว้นสองประโยคฮัยยะอะลัสศอลาฮัยยะอะลัลฟะลากาวะลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ ถ้ากล่าวด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะดะคอลันญันนะห์ อัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานยิ่งใหญ่เหลือเกินคือได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.